พี่เตยอยู่ไหนอยู่บ้านค่ะตอนนี้ โอ้หมาย อยากเห็นพี่เตยไลฟ์ตอนนี้พี่เตยไม่ได้ไลฟ์อยู่หรอคะ รีวิวข้าวเกรียบพระบิดาบล็อก นี่ขออนุญาตบล็อกเลยซิลิโคนของอะไรกี่ซีซี โมติว่าค่ะสองร้อยเก้าสิบห้าซีซีงวดนี้มาแน่ พรุ่งนี้เลยนะนี่เตยให้ให้เลขทุกคนแต่ว่าเตยไม่ได้ซื้อนะ เพราะเตยซื้อไม่เป็นอะ เตยกับตัวเลขเป็นอะไรที่ห้ำหั่นกันมากเลยนะคะบอกเลย เป็นยังไงบ้างดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ เออถ้าถ้านับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เพราะว่าเออมันไม่ได้เจ็บปวดมันไม่ได้ทรมานมันไม่ได้ระบม เดอะคลินิกค่ะ คลินิกชื่อว่า The Clinic มีหลายสาขามากแต่ว่าสาขาที่เตยไปทำเนี่ยก็คือสยามสแควร์ซอยสอง รอพลังใบเจอกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเจ็บ หมายถึงวันนี้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าวันนี้ไม่ไม่ค่อยเจ็บแล้วอะไรเงี้ย อ่าวันนี้ไม่ค่อยเจ็บ ยืมกิฟมาหนีบผ้าหน่อย sorry นะให้เกียรติน้องด้วยค่ะ โอ๊ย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 ตายแล้ว อย่าหล่นนะ ให้เลขอะไรเหรอคะเลขวันพรุ่งนี้ไงคะ ขอให้รวยขอให้รวย โอ้โหพี่วินแล้วใครจะกล้าสู้พี่วิน ถือนี่ขอนะ ตอนนี้ต้องบดใต้ตานิดหนึ่งเพราะว่าน้องไม่ไหว น้องบอกเลย เก้าห้างวดนี้นี่ว่านี่ว่าได้ นี่ว่าได้มากค่ะ จมูกทำที่ไหน เอ่อจมูกนี่เสียตังค์ทำเองค่ะ ทำไปสามปีแล้วอะ ทำมาได้กี่วันแล้วทำมาได้หกวันแล้วค่ะ วันนี้วันที่หก แต่ว่าเตยอาบน้ำเองอะ อาบน้ำได้เองอะวันที่สาม คือแบบ มันไม่ไหวแล้วไงทุกคน มันรู้สึกว่ามันเหนียวตัวมันอยากอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาบเลยวันที่สาม วันแรกเจ็บไหมทรมานยิ่งกว่าค่ะลุกเองไม่ได้ความรู้สึกเหมือน เหมือนไร้ค่ามากมาอยู่ทำไมอะไรเงี้ย คิดถึงน้ำเพชรไหมคะ วิคิดถึงมากเลย ล้อเล่นล้อเล่น คิวไปไหนไปไปเดินเล่น อยากรู้ไหมไปเดินเล่นที่ไหน เดี๋ยวเจอกัน report หนึ่ง บล็อกแน่บอกเลยบล็อกแน่ ไอเขียวขออะไรนะ ไอเขียวขอเพลงนี้หน่อยครับ Sad Aerobic Aerobic เหรอ โอ้ยไอเขียวไม่รู้จักอ่ะ Sorry นะไอเขียวแม่ไม่รู้จักจริงๆ คนดูไลฟ์ห้าคนพอที่เหลือบล็อกหมด Sorry นะ อะไรอีกอ่ะ อันนี้ต้องทำอะไรต่ออ่ะ ลืมแล้วอ่ะ ลองเปิดก่อนแม่ อ่ะอ่ะ ก็ลองดู ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ Sad Aero Aerobic เหรอ
อืม
ปริ้นปริ้นตรวจ เอ ที เค ที่
Sad Aerobic
ว่าตรวจ เอ ที เค ใช่ไหมใช่ไหม
ขอผลตรวจ เอ ที เค ก่อนลง
รักแร้ขาวเนียนมาก เหรอ
ขอผลตรวจ เอ ที เค ก่อนลงสระ
เออแล้วก็วัดอุณหภูมิ ก่อนลง
เริ่ม แต่งหน้าไปไหนแต่งหน้าอยู่บ้านเล่นๆค่ะ
เอ่อชำระล้างร่างกายก่อนลงสระ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ คุณหอมจิจิ เฮ้ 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 เฮ้
ผู้ผู้ชายผู้ชายผู้ชายและผู้หญิงผมยาว
เอาพอ เนาะแผลปิสรุปแผลปิ อะต่อได้เบา ออกกำลังกายกินผักผลไม้ออกกำลังกายกินผักผลไม้ โอ้โอ้โอ้ no mat no worry เวอร์ สนุกว้าย เรียบร้อยสุนารีเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้น แป๊บหนึ่งนะ
แรงนะ
อ๋อน้ำเหลืองไม่ใช่ ล้อเล่น
อะไรวะ
ลูลี่นี่โห
อ๋อ
ตุยลูลี่นี่โห ระวังกระโจมอกหลุดนะครับ มันไม่ค่อยหรอกค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เออเป็นเพลงที่ตืดดีนะ กินผักผลไม้
นี่นะ ขอผลตรวจเอ
เลิศ
ที เค ก่อนลงสระแล้วก็อีกอันหนึ่งกรุณาวัดอุณหภูมิก่อนลงสระ
ถ้าหายแล้วขอม้วนหน้าสามรอบ ใจเย็นนะคะพี่เตยหนักเท่าไหร่ สี่สิบสี่ค่ะ สี่สิบสี่จุดห้าสิบห้ากิโลกรัม สวยเหมือนพี่เพชร แม่ป้านี่ขายหอมแล้วแม่ประนอมขาย ถือว่านี่ขอนะคะ ใครอยู่ข้างหลังสวยจังบล็อก งาดำติดมุมปากบล็อก บอเอเอเหรอ โอ้แปลกเนาะทำไมในในไอจีทำไมถึงติดลิขสิทธิ์แต่ว่าในเนี้ยมันไม่ติดลิขสิทธิ์ จ้างมาด่าคิดเท่าไหร่น้องนะไม่ใช่เครื่องด่าว้าย เอาอีกแล้ว นี่น้องนะพี่ดาวไม่ใช่เครื่องด่า หายหรือยังเจ็บอยู่ไหม มันมีตึงๆค่ะ แต่เมื่อวานนี้คิดว่า ไม่ไหวละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ขำในสเปซอะ ในสเปซเมื่อวานคือขำมาก แล้วนี่ก็คือขำแบบ ขำแบบกุมท้องอะ โอ้ยพี่วินสวัสดีค่ะ แจ้งความหน่อยค่ะคิ้วหายบล็อก นี่ว่านี่จะชดละ นี่เจ็บจนเกินพอละกับแบบ คนที่มาบูลลี่คิวนี่อ่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ ขำปอดโยกไม่ไหวจริงๆนะเมื่อวานสเปซเมื่อวานคือแบบ เฮ้ยสู้ชีวิตอะไรขนาดนั้นน่ะ จริงไหมทุกคน แรปให้ฟังหน่อยโหสภาพได้ฟังเตยแรปเมื่อวานนี้ยัง บ่าได้เลยไหวต้องร้องไห้แล้ว เตยสวยแต่เตยขายขำ ถือว่าเตยขอนะคะ ผิวดีจังอ่า ผิวที่ไม่ได้แต่งหน้ามาเจ็ดวันมันก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะไม่มีอะไรมารบกวนเครื่องสำอางบนใบหน้า เปิดวอเอะ อะไรนะคะ ไม่แน่ใจเต้าเตยไม่เห็นแต่ ติ๊กต็อก เห็นตลอดนี่ พี่เตยบวชมาเหรอคะ บล็อก
หอมอะไร
พี่เตยทำได้กี่วันแล้ววันนี้วันที่หกแล้วค่ะทุกคน มันจะดีขึ้นค่ะมันจะดีขึ้น เสียงเตยเพราะสุด เฮ้ยทำไมเพราะทำไมมันเศร้าจังเลยอ่ะ
สาวๆ คะ อย่าเพิ่งซื้อหูฟัง ถ้าคุณยังไม่รู้จักกับหูฟังยี่ห้อ AirPro หูฟังรุ่นใหม่
อืม ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
มีระบบชาร์จไร้สาย
ย
ชาร์จได้โดยไม่ต้องเสียบสาย
ในความคุ้นเคยกันอยู่
แบตอึดทนนาน
มันแฝงอะไร บางอย่าง ที่มากกว่านั้น Fuck you See you again.
เปิด โอเค
ขอเพลงเมื่อวานพี่ดาวถือว่าเตยขอ ทำผมทรงอะไร สมฮอป
ฉันตรวจ เอ ที เค ก่อนลง
ไอเขียวอย่ามาบอกว่าอยากเห็นแม่ไต่เพดาน ขอใช้สมาธิเขียนคิวแป๊บหนึ่งนะคะ น้องเตยไปไหนมาคะพรุ่งนี้ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ สงจุกครับ A B C D E F G Sister and your job and your broadcast car. Fuck you. See you again. Na, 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 na. C D E ไอเขียวมีแม่แล้วเมื่อไหร่จะมีพ่อ ไอเขียวเป็นลูกกำพร้าไม่รู้เหรอ ต้องถามว่าแม่ไอเขียวดูแลดีหรือยัง ถึงร้องหาพ่ออ่ะ A B C D E Where your sister and your job and your broadcast กระโดดหน้าต่างถือว่าเตยขอละกันเนาะ พี่เพชรไงโอ้โหจะอ้วก ลายนั้นยังหา ยังหาพ่อเด็กไม่ได้เลย ล้อเล่น ตำนานเคาะแปลง มันจะกลับมาอีกแล้วเหรอคะทุกคน เจอกันสักหนึ่ง หายหรือยัง ดีขึ้นมากแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่เป็นห่วง พี่เตยเขียนคิวง่ายมาก จริงเหรอพี่เตยน่าจะชินอะ พ่อเป็นพระบิดา แล้วแม่ล่ะคะ พ่อพลาวโอตายละ ถือว่านี่ขอ เนินนมมาแล้วหนึ่งหนึ่ง บ้า เขินนะเนี่ย อมยิ้มแล้วหนึ่ง
D S
ไม่รู้ไม่ชี้ นักขอขอทั้งวันขอทั้งคืนไม่พัก ขออะไรเนี่ยขอทั้งวันทั้งคืนเนี่ยขอไม่พักเนี่ยพี่ดาว
N ไหนวะ
คิดดีไม่ได้เลยนะ
มีนะ
สุรักเหรอ
D S
เราเคยเป็นของกันและกันมาก่อนอะแต่ว่าตอนนี้มันไม่แฟร์ที่จะให้เตยมาเป็นซอที่หกอะ แม่เป็นพระมารดาทำไมหูเป็นแบบนั้น มันเป็นฟิลเตอร์ไงคะ เตยโกนคิ้วให้ดูหน่อย โอนมาหมื่นหนึ่ง ไม่ขมไม่ขมว่ะ ไม่ขม ไม่ขมไม่ขมไม่เอาไม่เอา โมคะโมคะเอากิฟมาหนีบหนังตาหน่อย ทำไมอ่ะ อุ๊ยขอบคุณนะคะพี่วีนขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญมาให้ อันตรายมากแม่เตยพ่อเพชรลูกเขียว เออโอนนะหมื่นหนึ่งอ่ะอุ๊ยไม่เอาล้อเล่นไม่เอา ถึงมันจะมีอยู่น้อยนิดแต่ก็รักนะ คิ้วดิอ่ะ ห้าบาทพอแล้วมั้งโอ้โหดูถูกกันเกินไปแล้วบล็อก ถ้าจะดูถูกเตยขนาดนี้นะ
ไม่รู้เรื่องตั้งแต่
ถ้าไม่โกนจะหยุ่มให้ เตยรู้พี่ดาวมีแต่พี่ดาวอย่ามาเสี่ยงอะไรกับแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเตยก็ต้องออกงานละ แม่เตยเขียวอยากมีพ่อ ทุบกระบาลไอ้เขียวเลยดีไหมเนี่ย ฮึ ฉันรักเสียงเขา แม่เขียวต้องการพ่อ แม่ก็ต้องถามเขียวก่อนว่าแม่ดูแลเขียวไม่ดีหรอ เขียวถึงอยากจะมีพ่อน่ะ หน้าเหมือนพี่เตยจังเลยรักเตยไม่แกล้งหรอกแหม เพื่อนล้อฮะที่โรงเรียนล้อว่าอะไรคะล้อรถเหรอ แม่ยี่สิบสามเขียวอายุเท่าไหร่เขียวน่าจะสามสิบห้า แต่เขียวไม่ต้องการพ่ออยากมีแค่แม่เออมันต้องแบบนี้ ขอเพลงอะไรนะคะ พ่อคือหนุ่มโคราชถือว่านี่ขอเลยนะ สวยยังอะ แต่งหน้าง่ายจังไม่ง่ายหรอกค่ะกว่าจะ มาถึงตรงนี้มันก็ ผ่านอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน อย่างเช่น โดนสวบหน้าอะไรเงี้ย ล้อเล่นล้อเล่น เสื้อสวยมากโอเคค่ะ แม่พรุ่งนี้หวยออกอะไร แม่ให้สองตัวท้ายเก้าห้า ไม่เก้าห้าก็กลับกันห้าเก้านี่พูดไว้เลย ถ้าไม่ถูกอย่ามาเรียกแม่น้ำเตย ถ้าไม่ถูกนี่จะกลับไปกินแกงน้ำเคย อย่ามาเรียกแม่น้ำเตย เออพี่เตยขอกำลังใจในการทำการบ้านหน่อยค่ะ เรียนเรียนเล่นเล่นเดี๋ยวก็เป็นด็อกเตอร์ค่ะ การบ้านถ้าเราทำก่อน มันก็จะปวดหัวมันก็จะเครียดก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเราทำหนึ่งวันก่อนส่งอ่ะ มันก็จะเครียดแล้วก็ปวดหัวแค่วันเดียว พี่พี่เตยเชื่อในเรื่องของ one night miracle หนูเชื่อไหมลูก แม่เป็นมัมมี่เหรอคะ บูลลี่นะเนี่ย ไม่เรียกหลอกไม่ถูกอ่ะเอ้า ผมนี่งงเลย ขอกำลังใจในการตัดหน่อยค่ะ ตัดอะไรคะพี่ฟิล์ม จัดไปเลยแม่ หายหรือยังดีขึ้นค่ะ วันนี้ว่าจะขับรถไปทานข้าวฉ่ำๆ แต่ก็โดนแม่เบรกดังเอียดเลยว่า สรรหาจะไป ดูสารรูปตัวเอง ล้อเล่นนะล้อเล่นแม่ไม่ได้พูดหรอกพูดเอง ยังตึงอยู่ไหมตึงค่ะ คาดว่าน่าจะคาดเบลไม่ได้อะทุกคน แต่นี่ว่าจะขับรถ แต่ว่านี่ว่านี่จะไม่คาดเบล เพราะมันมันรัดไง ฉีกสัญญาแม่ลูกแป๊บเตยสวยเกินไปเอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอครับ คาดแค่เอวเหรอ ได้เหรอคะ ขับรถละหนึ่งหนึ่ง ก็เรามันสวยอะ หยอกหยอก เพิ่งเลิกงานเหรอคะ อันตรายอย่าเสี่ยง ขี่เหรอ ใช้คำว่าขี่เหรอ ก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะ อายแชโดว์ของอะไร เอ่อ เมลินดาค่ะ ของเมลินดาเลย ต่อไปมาต่อกันที่อายไลเนอร์ สวัสดีค่ะ ดาราสาว สวัสดีค่ะ เออใบสั่งถึงบ้านใจเย็นนะ แป๊บนึงนะทุกคนจะเขียนอายไลเนอร์แป๊บ พอดีไม่ได้แต่งหน้านานก็เลยแบบลืมไปแล้วว่าแบบ มันต้องแต่งยังไงวะ คืนนี้จะเปิดหมอลำอีกไหมถือว่าเตยขอ ต้องการคนขับดาราสาวไหมคะ เกรงใจค่ะไม่เป็นไร ดาราสาวคิดว่าดาราสาวยังไหวอยู่ พรุ่งนี้อยากทานอะไรอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ อุ้ยคิดไม่ออกแล้วอ่ะ แต่พรุ่งนี้อยากกินอะไรที่มันแบบแซ่บๆนะคะเพราะว่า กินแต่อาหารที่มันแบบ อุ้ยขอบคุณค่ะคุณเจ้าชายเย็นชาขอบคุณนะคะ คือกินแต่อาหารที่มัน จืดๆมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยสวยจังเลยขอบคุณนะคะ ปากของ ปากของอุทัยทิพย์หรือเปล่ามิใช่นะคะลิปมันค่ะ กินพริกไหมบล็อก แป๊บหนึ่งนะทุกคน คลิปประจำใจแม่เตยอย่าทำวันนี้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำแล้วจริง กินปลาร้าหรอไม่ได้หรอกแจ่วบองจะอ้วก ถือว่าเตยขอ ได้ไหม พี่เตยก็แซ่บนะคะเฮ้ย ชมกันอย่างนี้เลยเหรอคะ หน้าเหมือนพี่เตยเลยเล็บทำที่ไหนคะ เล็บยังไม่ได้ทำเลยค่ะ นี่เศร้ามากนี่ว่านี่จะไปทำเล็บอยู่ เพราะว่า คุณหมอใจร้ายอ่ะเอออย่าว่าคุณหมอเลย คุณหมอเขาหวังดี ไม่งั้นเดี๋ยวเราคิดนะคะ คุณหมอให้ไปล้างเล็บเราเตยเพิ่งทำเล็บมาไม่ถึงสองวันสามวันอ่ะ คุณหมอว่าไปล้างเล็บนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูสัญญาณชีพหรืออะไรใดๆที่มันต้องดูสีเล็บไง ไม่รักกันแล้วหรอไงรักสิคะ ทำไมถึงจะจีบติดคะถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ติด แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะติดนึกออกไหมลองฝึกดูบ่อยๆที่บ้าน บางทีมันอาจจะต้องใช้สมาธิอะไรเงี้ย นึกออกปะคะ พี่เตยฝากบอกแม่เขียวขอบคุณคุณหอมจีนะคะ จีบพี่เตยว่าสั้น จงบอกข้อแตกต่างที่พี่เตยไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น ไหนบอกมาซิไอ้เขียวทั้งหลายของพี่เตย เล็บกี่ขวบแล้วเล็บน้องบางมากค่ะแบบบีก็คือแบบน้องไปเห็นไหม ให้ดูเลย เห็นปะ ความเล็บแบบไม่ค่อยแข็งแรงละ เออ เออ แม่แปลกแต่แม่สวยสวยด้วยอะไรนะ แม่แรปไม่เป็น ใช่ค่ะ รู้ได้ไง แรปไม่เป็นแล้วก็ร้องไม่เป็นด้วย แต่งหน้าไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปไหนค่ะพี่อิ๋ว มุยดูปุยหนุ่ยลุย ไปกินข้าวค่ะ ไปกินข้าว แม่ลองชูทางไลน์เพราะสุด โอ้โห นี่คือตำนานเลยนะ เพลงชูทางไลน์นี่คือตำนานจริงๆ ต้องให้ บอกเลยว่าต้องให้ เห่าที่หัวตัวใหญ่จังเลยโห จะเจอกันหน่อย อีกยี่สิบเดี๋ยวป้าจะไปซื้อข้าวกินอีก รัตนา พรุ่งนี้หวยออกอะไรเก้าห้าค่ะเก้าห้าแล้วก็ห้าเก้า อย่าหยุดเปนะเออ เมื่อคืนแม่ร้องเพลงเพราะ บ้า ชมมันตรงๆก็เขินสิ ขับไปหาพี่ชาหรือพี่ชามารับสภาพ ขับไปหาค่ะ ขับไปหา บ้านเราเป็นคนไกลอ่ะชา ชาถึงทำแบบนี้อ่ะ เพชรไปด้วยไหมไปด้วยค่ะ สภาพใจสู้สุดๆจริง ใจสู้มาก จะไปไหนกันครับ ไม่บอก แต่ว่าเดี๋ยวสี่โมงเนี่ยจะมีไลน์แมนมานะคะ เดี๋ยวจะมีของมาส่งอ่ะ เตยก็คงต้องอยู่รับของ ไลฟ์รวมกันเลยวันนี้นัดผีเพชรกี่โมง ต้องนัดก่อนเวลาค่ะ เพราะกว่าจะมาก็คือนั่นเนอะ ถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าเกิดว่านัดกันมาทำบุญที่วัดก็คือพระฉันเพลแล้วยังไม่มา ไลน์แมนมารับเออไม่ใช่ค่ะ หมายถึงพูดเรื่องของเฉยๆค่ะ รอรับของจากไลน์แมนตอนสี่โมงค่ะ กีพี่เตยอ่านเม้นต์ไม่บอกเท่ากับรู้ทั้งด้อม ไข่ควงปัดตาแล้วหนึ่งเฮ้ย ปัดตาอะไรปัตตานีเหรอ แม่โคสวยบอกต่อ แม่โคต้องมีหกเต้าหรือเปล่า